โอ้ยมันเอ้ยอีหล่าเอ้ยจังว่าเอ้ยแม่สิเอาข้าวข้าวให้
ค่ะ เยี่ยม เฉลียวฉลาดฉลาดเป็นกรดเลยนะคะคำว่าฉลาดเป็นกรดนี่ double ฉลาดเลยนะคะคุณไม่ว่าคุณจะทำ
อันพ่อสูก็บ่เอาข้าวให้ พูดน่ะลูกเอ้ยมันบ่ฉลาดปานนี้
ทำอะไรนั้นคุณวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมี
น้ำก็บ่มีตัวนี้เห็นบ่ น้ำบ่มีให้กินเลยนั่นน่ะ
แต่มันมีกลุ่มตัวเลขที่สกัดดาวรุ่งของคุณในเบอร์ของคุณนะคะ
มันเอาเหี้ยใส่แต่น้ำบ่มีน้ำของฉันก็มาใส่นี่
ในเบอร์ของคุณมีตัวเลขแปดหกหกแปด
อืม ต้องต้องเอาน้ำมาใส่น้ำ
ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรนั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
พูดน่ะมันเฮ็ดแบบนี้ไก่ตายเลยนี่โอ้น้ำมีอยู่
ยากเหลือเกินค่ะคุณเมย์นี่คือ
นี่หามันแบบใดบ่อื่น เดี๋ยวให้กับเติมน้ำมาให้แล้ว เพราะว่า ขั้นขั้นเอาใส่น่ะมันมันมันบ่มันชุ่มเข้าใจบ่
อืม
มันเห็นบ่มันนี่มันแห้งกระเด็น เอ้า เกิดว่าแบบนี้คงจักว่างอกแล้วเราก็เอาออกตัว ว่าให้มันนี่ โอ้ย เขาสิว่าโอ๊ยแม่ใหญ่นี่แล้ว มันสิดูถึงว่า ซ้ำนี้ก็ อือฮึ เก็บเสื้อสันน่ะก็สิมา ปลูก อืม มาเกิดมากะ เก็บไปไปบูชาตัวสิไปส่งเอาเฮ็ดหยังขี่รถแต๊ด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 ออกมา อือฮึ มันเกิดแล้วก็ไปบุงไปหยัง กูบ่ให้ได้ซื้อแต่อันนะตุก อยู่เมืองนอกน่ะซื้อแต่แนวกูเฮ็ดบ่เป็นเท่าล่ะ แนวกูเฮ็ดเป็นนี่กูบ่ซื้อเด้อ กูบอกให้ มันก็ <coughs> นั่นละไปว่าสิมันนี่ละปลูกเอาเจาะไว้นี่ อันเดี๋ยวก็ขี้ฝุ่นมาใส่เอา <coughs> สิกะเอาเจาะไอ้นี่บักพริก ก็ขึ้นมาพริกซ้ำสิเฮ็ดกินบ่ต้องกล้าหลายดอกก็ว่าพุ่นคันบ่ซื้อก็คือคือขาย เอาน้ำมารดอีกไหมลูกเร็วตัวละเนาะมันก็ออกมาก็ได้เนาะ
อืม
โอ้บ่งบ่เบิดเด้นี่อีหลี ได้อีกนานนึงเด้มันเฮ็ดบ่ได้เด้นี่ มันมืดแล้วนี่ พูดน่ะแต่ว่าหน่อยเด้นี่มันบ่หน่อยเด้นี่สิได้ใส่ถุงไว้อีกเด้นี่
จั่งใดคือว่าบ่น้อย
เอามันหลายนั่นแล้ว มันหลายนั่นแล้วมัน ว่าพุ่นหน่อยๆมันก็พอได้ตุกว่าพุ่นปลูกผักกันหน้าก็ได้ มึงรู้มันบ่แห้งเด้นี่ฝนเดี๋ยวบ่อึ้งมาจะให้มันเอาน้ำใส่ เอาอันอันมาหดอีกเพราะว่า มันน้ำมันดินทรายน่ะมันบ่นี่ ดินทรายน่ะโอ้ย นี่แหละบ่งผักให้ดุนซ้ำอีดอกมันบ่งมันบ่งแก่โพด